แปลว่าพวกนี้ทุบๆมาแล้วใช่ไหม กระชาย โหพ่อครัว สุดยอด เฮ้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะพี่โอ้โห แปลว่าพวกนี้ทุบๆมาแล้วใช่ไหม กระชาย คืออะไรอ่ะอ๋อ
คือที่นี่คือเป็นแบบ
สูตรใครสูตรมันสูตรใครสูตรมัน เกินคำบรรยายดูกันเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ ดูเตาดูเตาเตาอเนกประสงค์เตาที่เดิมนะจ๊ะ โหพ่อครัว สุดยี่หนอยี่หนอคนสุรินทร์
นู่ไหนู่ไห
หนูไหหนูไห หนูไหคนสุรินทร์
คือ
กับข้าวเย็นนี้นะทุกคนใคร ใครอยากทานตามมาเลยนะตามมานี่ประมาณกี่ทุ่มแล้วนี่กี่ทุ่มแล้วจะแล้วก็อะไรนะ
ชายต้องมาแล้ว
ทุบแล้วโอ้ทำไมคนถ่ายคลิปเลยน้ำลายกลิ่นหอมมากหอมกระชายใช่ไหมนี่
ชายมากับ มีแต่กระชายกะหญิงไม่มีว่าจะเอากะหญิงกะหญิงไม่มีครับ
กะยังไม่มีมีแต่กะชายโอเคตามนั้นได้อ่ะ
แต่ว่า เพราะว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันแบบจุมุจุมุ
จุมุจุมุ
จุมุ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 
จุมุจุมุแปลว่าอะไรจุมุจุมุ
จุมุ
แล้วก็อะไรนะ
ชายต้องมาแล้ว
ทุบแล้วโอ้ทำไมคนถ่ายคลิปเลยน้ำลาย
ชายมากับ มาก
โอ้ขนาดนี้กินกันกี่คนนะ
แต่ข้าว
ยอด
มันบาด
แค่นี้นะจ๊ะทุกคนเอ๊ะหรือว่าเราจะรอดูตอนจบแต่ไม่น่าทันนะมันยังไม่สุกเลยอ่ะ แปลว่าพวกนี้ทุบๆมาแล้วใช่ไหม กระชายสองทุ่ม สองทุ่มมึงได้กับข้าวนะพูดถึงอ่ะ <laughs> นี่นี่ นี่ให้ดูนี่ กลิ่นหอมอ่ะหอมกระชายใช่ไหมนี่
มีแต่กระชายกะหญิงไม่มีว่าจะเอากะหญิงกะหญิงไม่มีครับ
กะยังไม่มีมีแต่กะชายโอเคตามนั้น
แต่ว่า
โหพ่อครัว สุด คืออะไรอ่ะอ๋อ
คือที่นี่คือเป็นแบบ
สูตรใครสูตรมันสูตรใครสูตรมัน ยี่หนอยี่หนอคนสุรินทร์
นู่ไหนู่ไห
หนูไหหนูไห หนูไหคนสุรินทร์ เกินคำบรรยายดูกันเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ ดูเตาดูเตาเตาอเนกประสงค์เตาที่เดิมนะจ๊ะ นี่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  โอ้ยโอ้ยทำไมเครื่องปรุงมันน่ากินขนาดนี้อ่ะ ว้าว แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ จริงๆนะพูดถึงอะเนาะ เนาะ มากินกันแบบนี้จริงๆอะ
มี
<laughs> กับข้าวเย็นนี้นะทุกคนใคร ใครอยากทานตามมาเลยนะตามมานี่ประมาณกี่ทุ่มแล้วนี่กี่ทุ่มแล้วจะ แค่นี้นะจ๊ะทุกคนเอ๊ะหรือว่าเราจะรอดูตอนจบแต่ไม่น่าทันนะมันยังไม่สุกเลยอ่ะ นี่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  โอ้ยโอ้ยทำไมเครื่องปรุงมันน่ากินขนาดนี้อ่ะ ว้าว แค่นี้นะจ๊ะทุกคนเอ๊ะหรือว่าเราจะรอดูตอนจบแต่ไม่น่าทันนะมันยังไม่สุกเลยอ่ะแกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะ <laughs> ของหล่อลื่น
กับข้าวบ้าน
กับข้าวบ้านๆเฮ้ยแต่บ้านเราก็กินกันแบบนี้
บ้าน
โหขนาดนี้กินกันกี่คนนะ
กับข้าว
ยอด
บ้าน
ยอด เฮ้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะพี่โอ้โหกลิ่นหอมอ่ะหอมกระชายใช่ไหมนี่
มีแต่กระชายกะหญิงไม่มีขอให้เอากะหญิงกะหญิงไม่มี
กะหญิงไม่มีมีแต่กะชายโอเคตามนั้น
แต่ว่า
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าผัดเผ็ดหนูนะจ๊ะเครื่องปรุงนี้พ่อครัวหัวป่านะคะวันนี้พ่อครัวใหญ่ลงมือกลิ่นหอมอ่ะหอมกระชายใช่ไหมนี่
มีแต่กระชายกะหญิงไม่มีขอให้เอากะหญิงกะหญิงไม่มี
กะหญิงไม่มีมีแต่กะชายโอเคตามนั้นแล้วก็อะไรนะ
แต่ว่า ชายต้องมาแล้ว
ทุบแล้วโอ้ยทำไมคนถ่ายคลิปเลยน้ำลายกลิ่นหอมอ่ะหอมกระชายใช่ไหมนี่
ชายมากับ มีแต่กระชายกะหญิงไม่มีขอให้เอากะหญิงกะหญิงไม่มี
กะหญิงไม่มีมีแต่กะชายโอเคตามนั้นแล้วก็อะไรนะ
แต่ว่า ชายต้องมาแล้ว
ทุบแล้วโอ้ยทำไมคนถ่ายคลิปเลยน้ำลาย
ชายมากับ
แปลว่าพวกนี้ทุบๆมาแล้วใช่ไหม กระชาย
มี
<laughs> กับข้าวเย็นนี้นะทุกคนใคร ใครอยากทานตามมาเลยนะตามมานี่ประมาณกี่ทุ่มแล้วนี่กี่ทุ่มแล้วจะต้องกลิ่นหอมอ่ะหอมกระชายใช่ไหมนี่
มีแต่กระชายกะหญิงไม่มีขอให้เอากะหญิงกะหญิงไม่มี
กะหญิงไม่มีมีแต่กะชายโอเคตามนั้นแกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะ
แต่ว่า
ของหล่อลื่น
กับข้าว บ้าน
กับข้าวบ้านๆเฮ้ยแต่บ้านเราก็กินกันแบบ2 ทุ่ม2 ทุ่มมึงได้กับข้าวนะพูดถึงอ่ะ <laughs> นี่นี่ นี่ให้ดูนี่ ยี่หนอยี่หนอคนสุรินทร์
นู่ไหนู่ไห
หนูไหหนูไห หนูไหคนสุรินทร์ กับข้าวเย็นนี้นะทุกคนใคร ใครอยากทานตามมาเลยนะตามมานี่ประมาณกี่ทุ่มแล้วนี่กี่ทุ่มแล้วจะจริงๆนะพูดถึงอะเนาะ เนาะ มากินกันแบบนี้จริงๆอะ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าผัดเผ็ดหนูนะจ้าเครื่องปรุงนี้พ่อครัวหัวป่านะคะวันนี้พ่อครัวใหญ่ลงมือเองเลยจ้า ว้าดดูแค่เครื่อง มันต้องอร่อยแน่นอนเลยพี่แม่ร่วง <laughs> นี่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  โอ้ยโอ้ทำไมเครื่องปรุงมันน่ากินขนาดนี้อ่ะ ว้าว แกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะ <laughs> ของหล่อลื่น
กับข้าวบ้าน
กับข้าวบ้านๆเฮ้ยแต่บ้านเราก็กินกันแบบนี้แกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะ <laughs> ของหล่อลื่น
กับข้าวบ้าน
กับข้าวบ้านๆเฮ้ยแต่บ้านเราก็กินกันแบบนี้แกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะ <laughs> ของหล่อลื่น
กับข้าวบ้าน
กับข้าวบ้านๆเฮ้ยแต่บ้านเราก็กินกันแบบนี้ นี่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  โอ้ยโอ้ทำไมเครื่องปรุงมันน่ากินขนาดนี้อ่ะ ว้าว นี่จริงๆนะพูดถึงอะเนาะ เนาะ มากินกันแบบนี้จริงๆอ่ะ
กินมาก
โหขนาดนี้กินกันกี่คนนะ สุดยอด หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าผัดเผ็ดหนูนะจ๊ะเครื่องปรุงนี้พ่อครัวหัวป่านะคะวันนี้พ่อครัวใหญ่ลงมือ ยี่หนอยี่หนอคนสุรินทร์
นู่ไหนู่ไห
หนูไหหนูไห หนูไหคนสุรินทร์2 ทุ่ม2 ทุ่มมึงได้กับข้าวนะพูดถึงอ่ะ <laughs> นี่นี่ นี่ให้ดูนี่ แปลว่าพวกนี้ทุบๆมาแล้วใช่ไหม กระชายยี่หนอยี่หนอคนสุรินทร์
นู่ไหนู่ไห
หนูไหหนูไห หนูไหคนสุรินทร์ <laughs> เองเลยจ้า ว้าดดูแค่เครื่อง มันต้องอร่อยแน่นอนเลยพี่แม่ร่วง อะไรอ่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันแบบจุมุจุมุ
จุมุจุมุ
จุมุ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 
จุมุจุมุแปลว่าอะไรจุมุจุมุ
จุมุ
แกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะ ของหล่อลื่น
กับข้าวบ้าน
กับข้าวบ้านๆเฮ้ยแต่บ้านเราก็กินกันแบบนี้ ยี่หนอยี่หนอคนสุรินทร์
นู่ไหนู่ไห
หนูไหหนูไห หนูไหคนสุรินทร์ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าผัดเผ็ดหนูนะจ๊ะเครื่องปรุงนี้พ่อครัวหัวป่านะคะวันนี้พ่อครัวใหญ่ลงมือเองเลยจ้า ว้าดดูแค่เครื่อง มันต้องอร่อยแน่นอนเลยพี่แม่ร่วง <laughs> จริงๆนะพูดถึงอะเนาะ เนาะ มากินกันแบบนี้จริงๆอะ แค่นี้นะจ๊ะ ทุกคนเอ๊ะหรือว่าเราจะรอดูตอนจบแต่ไม่น่าทันนะ